สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาเวลาโหลด Family จากที่อื่นมาใช้งานเนี่ยปรากฏว่าเวลาเราจะสร้างท่อ Flex เนี่ยมันไม่มีจุดเชื่อมต่อท่อ Flex ให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือผมได้สร้าง Family ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ สามารถดาวน์โหลดใต้คลิปได้เลย หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Insert แล้วก็โหลดเข้ามายังหน้าโปรเจกต์ของเรานะครับ โปรเจกต์งานของเรา จะมี Family อยู่ สอง ตัวนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาก็คือตัวที่เป็น พี วี ซี to Flex กับ Fixture to Flex นะครับ ตัวนี้ ได้เลยกด Open ขึ้นมานะครับ จากนั้นพอเวลาเรากด Open ขึ้นมาแล้วนะครับ เรามาที่หมวด System แล้วก็เลือก Conduit Fitting ตัวที่ต่อจาก ท่อ Conduit ออกมานะครับ ท่อร้อยสายไฟออกมา ให้เราเลือกใช้เป็นตัว ตัวนี้ครับ พี วี ซี to Flex นะครับ คลิกเข้าไป กดคลิกวางบริเวณที่เป็นท่อนะครับ ตัวนี้มันมีอยู่ใน หมวด Revit Fast งาน อี อี แล้วนะครับ งานไฟฟ้าแล้ว ส่วนตัวที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น Fixture to Flex นะครับ ตัวนี้เวลาเราสร้างเนี่ย ให้เรานำไปวางบนผิวหน้าของวัตถุนะครับ วัตถุที่เป็นตัว หลอดไฟ หรืออะไรก็ได้นะครับ มันจะสามารถดูดกับวัตถุชิ้นนั้นได้ คราวนี้เวลาเราสร้างเนี่ย เราคลิกที่ตัว Connector นะครับ แล้วกดคลิกขวาเลือก Draw Flex Pipe นะครับ แล้วก็ วาดออกมา มาจุดที่เป็นตัวรับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัว Flex Pipe ขึ้นมาแล้วครับ คราวนี้เราลองมาขยับดูว่ามันขยับตามหรือเปล่า คลิกนะครับ แล้วกด ลงไปสักจุดแปดแล้วกัน เห็นไหมครับ มันก็จะสามารถขยับตาม ต่อมานะครับ เราจะกำหนด ตัวท่อ Flex เนี่ยให้เป็นหมวดหมู่ Lighting ได้ยังไงนะครับ แต่เดิมเนี่ยมันไม่สามารถกำหนดตัว System Type ได้นะครับ Undefined วิธีการก็คือเราอาจจะไปเพิ่ม Type ของมันขึ้นมาอีกนะครับ จากแต่เดิมเนี่ยมันมี Flex Round อย่างเดียว เรากด Edit Type จากนั้นเรากด Duplicate เลยครับ Flex Lighting ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ง่ายดี เพราะว่าเวลาเราจะ select all เนี่ย มันจะเลือก type ทั้งหมดที่เป็น lighting ให้เราเองอัตโนมัติ ได้เลยกดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้มันก็เปลี่ยนเป็น Flex Lighting แล้วครับ ได้นะครับ หรือจะใช้ตัว Flex Conduit อะไรนี่ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราในการตั้งชื่อ ต่อมานะครับเราลองมาดูก่อนว่าตัวที่ผมสร้างขึ้นเนี่ยมันมีหลักการสร้างยังไงนะครับ ตัวแรกตัวที่เป็นตัวส่งนะครับ ตัว connector จากท่อ conduit ไปยังท่อ flex นะครับ กด edit เข้าไป เผื่อท่านใดนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยผมจะให้เป็นหมวด conduit นะครับ ก็คือสร้างจาก create แล้วก็เลือกเป็น conduit connector จากด้านหลังเข้ามานะครับ นี่ครับเป็น conduit อีกด้านหนึ่งผมจะเลือกเป็น pipe นะครับ create แล้วก็เลือกเป็น pipe connector ทำให้เวลาเราสร้าง family นะครับ ตัว conduit ก็จะเข้ามายัง family ตัวนี้ได้ ตัว pipe ก็จะออกจาก family ตัวนี้ได้นะครับ หลักการมันมีเพียงเท่านี้ ตัวต่อมาตัวที่เป็นตัวส่งนะครับ ตัวตัวที่เป็นตัวรับนะครับ โทษที ตัวรับก็คือตัวที่จากหลอดไฟออกไปนะครับ คลิกแล้วกด edit family ตัวจากหลอดไฟเนี่ยผมจะใช้วิธีการสร้างตัว family เป็น generic by face นะครับ จากนั้นผมก็จะให้ด้านหนึ่งเนี่ยมันติดกับหน้า face ของมัน แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว pipe connector ต่อออกไปนะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมสำหรับวิธีการสร้างตัวท่อเฟกเข้าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่มีจุดเชื่อมต่อนะครับ เรียบร้อยครับผม